บทนำ Honda Wave หนึ่งสองห้า ไอ รุ่นใหม่ถือเป็นหนึ่งในรถจักรยานยนต์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทยมาอย่างยาวนานรุ่นนี้ถูกยกให้เป็นราชาแห่งความประหยัดและยังเป็นหนึ่งในรุ่นที่เหมาะสำหรับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นนักเรียนพนักงานออฟฟิศหรือคนทำงานทั่วไปทุกคนต่างคุ้นเคยกับเวฟหนึ่งสองห้า ไอ เพราะเป็นรถที่ใช้ง่ายประหยัดทนทานและมีค่าบำรุงรักษาต่ำรุ่นใหม่ล่าสุดของปีนี้มาพร้อมกับการอัปเกรดหลายด้านทั้งดีไซน์ใหม่เครื่องยนต์ที่ปรับปรุงให้ประหยัดกว่าเดิมระบบไฟเลดหน้าปัดรูปแบบใหม่และเทคโนโลยีที่ถูกปรับให้เข้ากับการใช้งานยุคใหม่มากขึ้น ในบทความนี้เราจะพาไปเจาะลึกแบบละเอียดทุกมุมของ Honda Wave หนึ่งสองห้า ไอ รุ่นใหม่ทั้งเครื่องยนต์สมรรถนะความประหยัดน้ำมันเทคโนโลยีใหม่การออกแบบจุดเด่นจุดด้อยและความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์แบบเจาะลึกรวมความยาวกว่า สี่พัน คำเพื่อให้ผู้อ่านได้เข้าใจครบทุกด้านของรถรุ่นนี้อย่างสมบูรณ์ที่สุด ส่วนที่หนึ่งภาพรวมของ Honda Wave หนึ่งสองห้า ไอ รุ่นใหม่ Honda ให้ความสำคัญกับตลาดรถครอบครัวยังคงเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยและเวฟหนึ่งสองห้า ไอ เป็นรุ่นหลักที่ครองตลาดนี้มาตลอดการออกแบบในรุ่นใหม่นี้ยังคงเอกลักษณ์เดิมคือความเรียบง่ายใช้งานได้จริงแต่เพิ่มความสปอร์ตและทันสมัยมากขึ้นเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งคนรุ่นใหม่และผู้ใช้ทั่วไปที่ต้องการรถประหยัดและทนทาน รุ่นใหม่มาพร้อมกับชุดไฟหน้าเลดดีไซน์คมเฉียบให้ความสว่างมากขึ้นโดยใช้พลังงานน้อยลงหน้าปัดแบบผสมระหว่างแอนะล็อกกับดิจิทัลทำให้ดูล้ำยุคมากขึ้นตัวรถถูกปรับให้มีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวกว่าเดิมแต่ยังคงโครงสร้างเดิมที่แข็งแรงใช้งานได้นานหลายปีโดยไม่ต้องกังวลเรื่องคุณภาพ ส่วนที่สองเครื่องยนต์และสมรรถนะการขับขี่ สองจุดหนึ่ง เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี รุ่นใหม่ เวฟหนึ่งสองห้า ไอ ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สี่ จังหวะ เอส โอ เอช ซี ระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม ไฟ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดและการตอบสนองที่ดีรุ่นใหม่ถูกจูนให้ประหยัดน้ำมันกว่าเดิมและให้แรงบิดในรอบต่ำดีขึ้นทำให้การออกตัวในเมืองลื่นไหลมาก สองจุดสอง ระบบส่งกำลังและประสบการณ์ขับขี่ เกียร์แบบโรตารี่ สี่ สปีดเป็นเอกลักษณ์ของเวฟใช้งานง่ายโดยไม่ต้องกำคลัตช์เหมาะมากสำหรับมือใหม่คนทำงานส่งของหรือผู้ที่ต้องขี่ในเมืองที่รถติดมากรุ่นใหม่มีการปรับเกียร์ให้ลื่นขึ้นลดแรงสะดุดเวลาเปลี่ย